ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถเก๋งเกียร์ออโต้มาแนะนำนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นสีฟ้านะครับเกียร์ออโต้นะครับรุ่น Opel แบบ Astra นะครับปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ จะมีตำหนิด้านหน้าที่เดียวนะครับ โดยรวมเป็นสีฟ้านะครับสภาพสวยงามทั้งคันนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับรถอยู่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับกระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับด้านหลัง กันชนสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็น Opel นะฮะเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ สีเทานะครับค่อนข้างสะอาดนะครับเนื่องจากว่ารถผู้หญิงใช้นะครับ สภาพด้านในนะครับเป็นพวงมาลัย power ครับระบบเบรกช่วงล่างนะครับเช็คน้ำยา เช็คเบรกให้หมดแล้วนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ ครับ แอร์เย็นนะครับทำมาใหม่นะครับระบบเครื่องเสียงฟังได้นะครับ ผังประตู คอนโซลต่างๆนะครับก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับสะอาดครับเกียร์ออโต้ขับ smooth นะครับ ไม่หลุดไม่รูดแน่นอนครับ ครับสำหรับใครที่ต้องการหารถใช้ราคาหลักหมื่นนะครับสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับเป็น กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ใช้งานได้ปกติครับสภาพสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถใช้งานสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับราคาสามารถคุยแล้วก็ต่อรองกันได้ครับ เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องนะครับ เครื่องนะครับเป็นเครื่องหัวฉีดนะครับเป็นเครื่อง Ecotec นะครับ สามารถขับไกลได้เลยนะครับ รหัสเครื่อง เอ็กซ์ สิบหก นะครับ เครื่องนี้สามารถขับไกลได้ยาวๆเนื่องจากว่าเราทดสอบมาแล้วนะครับ ขับดีแน่นอนไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะครับเครื่องเครื่องแน่นมากครับ ระบบน้ำแล้วก็ของเหลวต่างๆเนี่ยไม่มีจุดไหนที่รั่วซึมนะครับ โดยรวมเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับไม่ต้องเอาไปซ่อมอะไรแล้วนะครับในส่วนของเครื่อง ค่อนข้างดีนะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับมีโลโก้สวยๆ